สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกเวทมนต์กันนะครับ จากภาพหลุดฉากที่ถ่ายโดยผู้รับบทแอริอานา ดัมเบิลดอร์หรือน้องสาวคนเล็กของตระกูลดัมเบิลดอร์ที่ออกมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างแน่ชัดว่าจะมาปรากฏตัวในหนังภาคที่สามหรือไม่ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาคิดเล่นๆดูว่า ถ้าหากว่าแอริอานา ดัมเบิลดอร์ปรากฏตัวในภาคที่สามนี้ จะมีฉากไหนบ้างที่แอริอานาจะปรากฏตัว ก่อนจะไปคุยเรื่องฉากเรามาดูภาพหลุดก่อน ถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยภาพหลุดจากกองถ่ายของแอริอานา ดัมเบิลดอร์มีภาพหลุดที่ใส่เสื้อสองชุดด้วยกัน ซึ่งเป็นชุดเดรสสีแดงผสมกับสีม่วงหนึ่งชุด กับชุดเดรสสีน้ำเงินอีกหนึ่งชุดครับ ถ้าหากว่าเรามาลองเทียบกับภาพวาดที่อยู่ที่ร้านของอัลเบอร์ฟอร์ด ดัมเบิลดอร์ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต ลักษณะและก็สีของเสื้อเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันครับ ดังนั้นบางทีฉากที่ใส่ชุดเดรสสีน้ำเงิน ก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับภาพวาดในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูตก็เป็นได้ครับ และเครื่องแต่งกายทั้งสองชุดที่หลุดออกมานั้น ก็อาจจะบ่งบอกว่าแอริอานา ดัมเบิลดอร์อย่างน้อยอาจจะปรากฏตัวในสองฉากด้วยกัน อย่างที่เราทราบกันดีว่ามีช่วงเวลาที่สำคัญหลายอย่างของแอริอานาที่ถูกกล่าวในแฮร์รี่พอตเตอร์และมันอาจจะถูกนำมาเปิดเผยความจริงในหนังตอนที่สามนี้ก็เป็นได้ครับ อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นว่า อย่างน้อยอาจจะมีสองฉากด้วยกันที่แอริอานา ดัมเบิลดอร์จะปรากฏตัว ซึ่งได้แก่หนึ่งก็คือเราอาจจะได้เห็นเด็กมักเกิลมาแกล้งเธอภายหลังจากที่เธอได้แสดงเวทมนต์ออกมาในสวนหลังบ้านของเธอ ซึ่งถ้าหากว่ามีฉากนี้ เราอาจจะได้เห็นถึงพ่อแม่ของดัมเบิลดอร์ด้วย อย่างที่พ่อของดัมเบิลดอร์ไปทำร้ายเด็กมักเกิลที่มาแกล้งลูกสาวของตน จึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ไปติดคุกอัชคาบัน หรือบางทีเราอาจจะได้เห็นการตายของผู้เป็นแม่ที่เสียชีวิตโดยแอริอานาซึ่งเป็นการฆ่าโดยที่เธอไม่ได้ตั้งใจ เพราะเป็นช่วงเวลาที่แอริอานาไม่สามารถควบคุมเวทมนต์ของตนได้ครับ และฉากที่สองที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือ เราอาจจะได้เห็นการต่อสู้ของพ่อมดทั้งสามคน ระหว่างอัลบัส อัลเบอร์ฟอร์ดและกรินเดลวัลด์ที่จบด้วยการตายของแอริอานาซึ่งในประเด็นนี้มีแฟนๆออกมาแสดงความคิดเห็นหลายคนครับว่า บางทีพลังของแอริอานาอาจจะเป็นต้นเหตุของกรินเดลวัลด์ที่ต้องการหาออฟสคิโรในเหตุการณ์ของ Fantastic Beasts ก็เป็นได้ครับ ดังนั้นฉากการตายของแอริอานาอาจจะเปิดเผยให้เราได้รู้เกี่ยวกับสิ่งที่กรินเดลวัลด์ต้องการก็ได้ นอกจากสองฉากข้างต้นแล้ว ก็อาจจะมีบางฉากที่อาจจะเป็นไปได้ นั่นก็คือฉากเกี่ยวกับการย้อนอดีต หรือฉากที่เป็นความทรงจำของใครบางคน เนื่องจากแอริอานาเสียชีวิตก่อนที่กรินเดลวัลด์ไปหาครีเดนซ์เสียอีก ดังนั้นเหตุการณ์ในความทรงจำก็อาจจะเป็นไปได้ แต่จะเป็นความทรงจำของใคร และการนำเสนอในรูปแบบไหนนั้น ก็ต้องติดตามดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าหากแอริอานาปรากฏตัวในฉากที่เป็นรูปแบบของความทรงจำก็เป็นไปได้สูงที่จะมาจากมุมมองของอัลบัส ดัมเบิลดอร์และกรินเดลวัลด์ครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการคาดเดาที่เอริอาน่าจะมาปรากฏตัวในภาคที่สามนี้ เป็นการคาดเดาจากภาพที่หลุดมาสองรูป แล้วคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับภาพหลุดของเอริอาน่า ดัมเบิลดอร์คิดว่าเธอจะมาปรากฏตัวในหนังชุดนี้หรือไม่ ถ้าหากว่าเอริอาน่าปรากฏตัว คุณผู้ฟังหวังที่จะเห็นฉากไหนมากที่สุดของเธอ ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับโลกเวทมนต์จะมาอัปเดตกันให้ทราบกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ